อ่ามาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้เริ่มกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะมวยไทยเจ็ดสีนะครับวันนี้มาเวลาเดิม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายสองครึ่งเปิดหัวคู่แรก คู่แรกน้องครับทางด้านของไนท์ฮอก หรือว่ายอดเพชรเกียรติไพศาลแชมป์ภาคใต้ อยู่กับพี่วิชัยราชานนท์เมื่อวานนี้สองเมื่อวานนี้ไอเดโชชัยหรือว่าเด่นลำปาวกับทางด้านของแจ็ค แจ็คเสมอ นะวันนี้ก็สองนะวันนี้ก็คือทางด้านของไนท์ฮอกหรือว่ายอดเพชรกับทางด้านของนัทนัทจะต่อยที่ช่องห้า หรือว่าที่ราชดำเนินนะครับวันนี้ก็สองเมื่อวานก็สองนะครับของพี่วิชัยราชานนท์นะครับอ่าก็ได้พี่โอ๊ตวัชรชัยให้การสนับสนุนนะครับ อ่าไปดูบุเรงนองบุเรงนองลูกเจ้าพ่อหลงทบ นะได้เปรียบ เจ้าบ้าน ต่อยในถิ่นซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายสมองดีลีลาเชิงชกฉลาดนะครับส่งมวยทางมวยเนี่ยได้เลยนะครับและได้เปรียบในบ้านนะครับประสบการณ์มากกว่านะจับเฉยสวยงามและพวกเตะตั้งขวางคานะครับลีลาผิวเชิงชกฉลาด นะที่ผ่านมาทางด้านบุเรงนองเนี่ยต่อยกับไอ้นั่นน่ะเยอะที่สุดไอ้ไทยแลนด์เล็กที่ต่อยเมื่อวานเนี่ยที่ชนะน็อกคู่สองอ่ะนั่นแหละต่อยกันหลายไฟต์นะ ต่อยกันทั้งสามยกห้ายก บุเรงนองมวยขวาอาวุธครบนะจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายสมองดีลีลาเชิงชกฉลาดนะครับทรงมวยทางมวย ดีบทนะครับแล้วก็ได้ต่อยในบ้านด้วยประสบการณ์มากกว่านะครับกระดูกดีกว่าแน่จับฉวยสวยงามพวกเตะตั้งขวางคา แต่ว่าไนท์ฮอกหรือว่า ยอดเพชร เสือมันจะแรงช่วงนี้เห็นยังเมื่อวานเนี้ย เห็นยังเมื่อวานเนี้ย ม้วนเดียวเลยหยิบสดเลยเด่นลำปาวหรือว่าเดโชชัยอ่ะใช่ไหมแล้วแจ็ค เสมอ และมีชนะเสียงด้วยใช่ไหมเห็นแล้วยังหน้าเสือเขาเนี่ยไนท์ฮอกอยู่ที่ราชานนท์อยู่กับพี่วิชัยนะได้พี่โอ๊ตวัชรชัยให้การสนับสนุน พ่อแม่ นั่งรถจากตังนั่งรถไฟจากตังขึ้นมาให้กำลังใจลูกชายมาถึงที่ค่ายเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อตอนเช้ามืดของวันเนี้ยนะครับไนท์ฮอก นะช่องเจ็ดสีอีกทีนึงเคยต่อยชนะชายใหญ่วอสุขสันต์ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ล่าสุดแพ้ไทยแลนด์เล็ก เนี่ยแพ้ไทยแลนด์เล็กนะครับก็ซ้อมที่เดียวกับเดโชชัยหรือว่าเด่นลำปาหรือว่าแจ็คแล้วก็นัดด้วยวันนี้นะทางด้านไนท์ฮอกเปิดมาราคาเสมอ มีซิลิกมีบ๊อบบี้เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ คือ ตอนนี้ราชานนท์เนี่ยมันจะแรงหน่อยหนึ่ง นะ แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเข้าทางด้านของบูเลงนองไปก่อนอาวุธมวยมันเยอะกว่าครบเครื่องหลากหลายนะครับพวกเตะตั้งหวังคาได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านด้วยแต่คู่นี้ได้เสียเลยเปิดหัวมาคู่นี้ได้เสียเลยนะบอกให้ได้เสียเลยแต่ผมชอบทางด้านของบูเลงนองนะครับคู่ที่สองเล่นไป นะคู่ที่สองวันนี้เล่นไปสิบเอ็ดแปด เฟซบุ๊กลูกชายของนวพล ดี เอ็น เอ ดีสายเลือดดีพ่อต่อยระดับคู่เอกช่องเจ็ดสีสมัยก่อนนะ พ่อต่อยระดับคู่เอกช่องเจ็ดสีสมัยก่อนนะครับ เฟซบุ๊กวันนี้เจอกับทางด้านของเด่นพรเพชรเอกปัตตานีหรือว่าสอสันเพชรอยู่ที่เดียวกับฉลามเงินฉลามทองตัวนี้ต่อยที่ออมน้อยล่าสุดชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองข้าแก๊ส ไม่เท่าไหร่ มวยขวา นะเป็นมวยขวาจังหวะเตะเข่าแต่ไม่เดิน คราวที่แล้วมาต่อยที่อ้อมน้อยต่อยกับเจมส์ศักดิ์ชนะเจมส์ศักดิ์ไม่เดินวันนั้นไม่เดินลูกศิษย์ ของฉลามเงินกับฉลามทองซ้อมอยู่ที่เดียวกันแหละดาวเหนือด้วยฉลามเงินฉลามทองดาวเหนือพวกเนี้ยอยู่ด้วยกันที่หาดใหญ่สงขลานะครับอ่ามีพี่เหลียวเฉลียวป่าพยอมซึ่งเคยทำไอชมบอกทองเนี่ยดังมาก่อนเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนอยู่นะ คู่ที่สองของวันนี้ Facebook เดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันแล้วกัน Facebook ชอบมากที่สุดในรายการด้วยสุกี้หมาล่าชาบูปลาทูหมูกระทะเลยแล้วเดชพานุ ที่เดียวกับแสงตะวันเมื่อวานนี้แสงตะวันโอ้โหเสียวเลยเมื่อวานนี้เสียวเลยครับวันนี้ต่อยกับนพเดช เพชรนพเดชเพชรนพเดชลูกชายของนพเดช พ่อมันก็ต่อยระดับคู่เอกช่องเจ็ดสีสมัยก่อนพ่อมันก็ดังมาก นี่ลูกชายของนพเดช นะ คือเอาง่ายๆว่าเป็นลูกของน้องสาวแล้วเอามาเลี้ยงเหมือนลูกเลยเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลย ตอนนี้กำลังดีวันดีคืนล่าสุดชนะเพชรประภาพรมาวันนี้ต่อยกับทางด้านของเดชพานุสพงษ์อมรคู่นี้ได้เสียเลย นะคู่นี้ได้เสียผมบอกไว้ก่อนเปิดเสมอเดชพานุเองเห็นไหม เปิดเสมอเดชพานุเองคู่นี้ขีดเส้นดวลเข่าขีดเส้นดวลเข่านะครับผมไปที่ทางด้านของเดชพานุ ผมไปที่ทางด้านของเดชพานุนะครับแต่ว่าถ้าใครจะซื้อขายก็ได้แล้วก็คู่เอกพันศักดิ์ในบ้าน คู่เอกพันศักดิ์ววันทวีในบ้านนะครับในบ้านในถิ่นเลยครบเครื่องหนักแรงและชกฉลาดกว่าด้วย ชกฉลาดกว่านะครับนี่คือข้อมูลดีๆนะครับที่นำมาฝากพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ